สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับธิดาอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยที่เราก็มาอยู่ในเกม Cookie Run หนีศึกจากเตาอบนั่นเอง ซึ่งวันนี้ธิดาเล่นเป็นวันแรกเลย ยังไม่รู้นะว่ามีตัวอะไรบ้าง แต่ว่าเขาบอกว่าตัวพวกนี้น่ะน่าสนใจมาก คุกกี้ผู้กล้าหาญที่ธิดารู้มาก็คือ ก็ <laughs> ธิดาก็ไม่รู้ว่า CR ก็เล่นครั้งแรกนะเธอ เธอจะมาทำอย่างนี้ฉันไม่ได้เนาะ โอเค เรียงลำดับตามเลเวลเลย มันจะได้หาผู้ที่กล้าหาญได้ง่ายๆ นี่ ความสามารถของนางคืออะไรเหรอ ฮะ มันดูความสามารถยังไงคะทุกคน ฮะธิดาดูไม่เป็น แต่ว่าเขาบอกว่ากล้าหาญขึ้นอีกหน่อย คงน่าประหลาดใจ อ๋อ สามารถกระโดดสอง step ได้มีพลังมากขึ้น ดูมี power จัง โอ้ แน่ได้มาแล้ว แล้วก็เปิดกล่องทองไปเลย ได้อะไรหุ้ย วู้คุกกี้ฮีโร่ เยลลี่ลูกบาศก์โคล่า ถือว่าดีมาก ไอ้พวกนี้คืออะไรเนี่ย คุกกี้แล้วเนี่ย น่าสนใจ เดี๋ยวธิดาลองเปลี่ยนเป็นคุกกี้ผู้กล้า เอ้ย คุกกี้ฮีโร่ไหม อ่ะ up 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 ธิดาไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ up ไปก่อน ธิดาจะใช้เป็นไอ้นี่ได้ไหม เอ้ย อะไรอะคุกกี้ฮีโร่ ใช่ธิดาจะใช้คุกกี้ฮีโร่ ไปเล่นกันเลย
ตาดูนี่สปาร์ตา
อุ้ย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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยทุกคน อุ้ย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 ทุกคน ทุกคนดูคะแนน ดูคะแนนธิดา อุ้ยแต่เลือดเหลือน้อยมาก ถ้าเหลืออีกนิดเดียวเราต้องตุยเย่แน่ๆเลย ไม่ก็โอเคกระโดดขึ้นไปก่อน เก็บลูกอมหมี คือที่เราจะบอกก่อนว่าธิดาเพิ่งเล่นนะทุกคน ห้ามด่าเด้อ โอเค โอ๊ย โอ้ธิดาก็ลืมไปเลย ว่าเกมนี้มันต้องมีการกระโดดด้วยนะ ถือว่าเป็นเกมที่แบบกิมมิคเขาดีมาก มาซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนจ้า ซูเปอร์แมนนี่ ซูเปอร์แมนบิน บินเร็วอีก บอกเลยว่าตอนนี้คะแนนไป 67 ล้านแล้วนะ มากระโดดไปต่อ ไป ซึบ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เออ เก็บไอ้นี่ไปด้วย อุ้ย ดีนะ ดีนะที่เมื่อกี้ฉันกระโดดไป กระโดด อุ้ย อุ้ย อ๋อ ต้องสไลด์ สไลด์ สไลด์ เออ ทำไมเราไม่ฉลาดนะ โอเค โอเค นี่ นี่ skill คือพังทลายได้ อ๋อ คาบิน คาบิน คาบินแบบเจนติมีน อุ้ย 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 ระวัง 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 อุ้ย ย่อ ย่อ ย่อเล็ก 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 อุ้ย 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 เมื่อกี้ skill หรือเปล่าน่ะ อุ้ย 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 มาหลอกฉันทำไมเนี่ย นี่ นี่ ใช้พลังไปเลย พลัง super uppercut เออเป็นไง เป็นไง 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 เป็นไงผวาไปสิ นี่เป็นไงพลัง พลังซุปเปอร์ ซุปเปอร์อัปเปอร์มา มา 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 อ้าว โอ้โหได้คะแนน180นะสิ เป็นไง เลิศปะ อันนี้กล่องลูกบาศก์ yellow เหรอ เออ ฉันเปลี่ยนไปใช้เป็นไอ้นั่นได้ไหม เพราะไอ้นั่นมันจะเปลี่ยนไอ้นี่ให้อ่ะ อ้าว ไม่ได้หรอ อ๋อ นี่ไงมันจะมีให้เราเนาะ มีทั้งคุกกี้เลมอนคุกกี้ไอ้นี่ด้วย เออลดนะ เกมนี้คือเลิศเวอร์อ่ะ รับรางวัลที่เหลือเลย แล้วก็เปิด อะไรอีก คุกกี้รสเลมอน คุกกี้แบตเตอรี่เลมอน มา มาคุกกี้รสเลมอน เลมอน เลมอนเวอร์อะแก อะไรอะไร เฮ้ย เออ คลีปะฮะ เดี๋ยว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 เฮ้ย แสงจันทร์เหรอ อุ้ยแสงจันทร์ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถกันดีกว่าทุกคน แหม ใช้ในที่ทุก 25 วิ เยลลี่พลังงานเรนดี้คอนอุ้ยบวก100,000กว่านะ อันนี้ไม่ต้องอ่านหรอก เพิ่มความเร็วในการพุ่งไปข้างหน้า 50% สร้างเกราะป้องกันเลมอน 20 วิ เมื่อพลังชีวิตจะลดลงเหลือแค่อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้แล้วก็มีพลังไอ้นี่ด้วย เลิศสุด แล้วอันนี้ล่ะ ใช้อู้ทุก23 วิ เออ มันต้องมีดีด้วยนะทุกคน อย่าลืม มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ เออ มันมีอะไรอีกอ่ะ อันนี้เรายังใช้ไม่ได้เลยเหรอ แกตอนนี้เรายังใช้นี่ไม่ได้เลยนะ ใช้คุกกี้รสแสงจันทร์อะเอ้ยคุกกี้แสงจันทร์เฉยๆเรายังใช้ไม่ได้เลยนะ คือเราต้องเปลี่ยนเหรอ หรือยังไงตอนนี้ ใช่ปะ โอ้แจมันเล่นไม่ได้อ่ะ เข้าใจคำว่าเล่นไม่ได้ปะ เออมันเล่นไม่ได้อะพวกแก มันเล่นไม่ได้ คือฉันก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง คือฉันไม่คิดเลยว่าคุกกี้แสงจันทร์มันก็โกง มาลองเล่นคุกกี้รสเลมอนบ้าง โอ้ย เมื่อกี้มีเสียงรบกวนนะคะ ธิดาก็เลยตัดออก อู้นี่นี่เป็นอะไร เจอพลังแห่งสายฟ้า พลังแห่งเทพเจ้าธอร์ละสิ เออกลัวละสิ ไปกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป อันนี้กระโดดสองรอบ อันนี้ก็ย่อลง อันนี้กระโดดสองรอบ อันนี้ไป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 อุ้ยย่อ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 แต่ไม่เป็นไร เขามีพลังทำลายจ้ะ โอเค เก็บไป เก็บไป เก็บไป
อาดีมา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 ไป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 อย่ามายุ่งกับกู
อืมอะไรเนี่ย พลังอัลต้ามีพลังอัลต้ามีพลังอัลต้า โดนไป อ๋อ ก็คือเข้าใจแล้ว คือทุกครั้งที่ถ้าเจอพุ่งหรือว่าเจออะไรอะทุกคน มันน่าจะแบบยิงสายฟ้านะ เพื่อทำลายให้เราถือว่าเลิศถือว่าปัง ถือว่าแจ่มแล้ว ถือว่าแจ่มมาก
อาดีมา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 ไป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 อย่ามายุ่งกับกูไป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 อย่ามายุ่งกับกูไป
พลังอะไรไม่รู้ มา มา
ตาดูนี่สปาร์ตา
มา นี่นี่
ไม่ใช่อีโต้
นี่ นี่ไป เถอะ บอกเลยว่า สไลด์อุ้ยไม่เป็นไร อุ้ยโดนโดน97 ล้านอ่ะทุกคน เออ96 96ขอโทษ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย